โลกมีเรื่องราวเรียงราย เก็บงำความหมายซ่อน
คนค้นคนคืนนี้เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับ ที่มีอาชีพที่แปลกเสี่ยง แล้วก็ร่อนเร่พเนจร มีเพียงโชคชะตาเป็นผู้กำหนดความอยู่รอดของชีวิตของเขา เพราะงานของเขาคือต้องดำดิ่งลงสู่ผืนน้ำเพื่อค้นหาสมบัติโบราณล้ำค่าที่นอนแช่นิ่งอยู่ตามคุ้งน้ำโดยไม่มีลายแทง ไม่มีตำนานบอกเล่า ไม่มีเทคโนโลยีระดับสูงมาใช้ นักล่าสมบัติชาวบ้านอย่างเขาดำเนินชีวิตอย่างไร และท้ายที่สุดแล้วอะไรคือสมบัติล้ำค่าที่เขาอยากได้มาเป็นเจ้าของ ติดตามคนค้นคนคืนนี้ครับ
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเคยสัญจรผ่านไปผ่านมาบนลำน้ำเจ้าพระยาแล้วก็ลำน้ำสายสำคัญสำคัญหลายสายนะครับเชื่อว่าคงจะมีสักครั้งหนึ่งที่คุณผู้ชมได้สังเกตเห็นการทำงานของคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่กำลังลอยเรืออยู่กลางลำน้ำงานของพวกเขานั้นไม่ใช่ทั้งชาวประมงไม่ใช่คนหาปลา เพราะว่าเมื่อมองขึ้นไปบนเรือเราก็จะไม่พบเห็นเครื่องมือหาปลาชนิดใดๆนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็มีเพียงเชือกไม่กี่เส้น แล้วก็มีถังเหล็กใบหนึ่งรูปร่างลักษณะคล้ายกับศีรษะของคนวางอยู่บนเรือ ก่อนที่เขาจะหยิบถังเหล็กพวกนั้นสวมศีรษะแล้วก็ดำดิ่งลงสู่ใต้ผืนน้ำที่เป็นเสมือนกับเส้นแบ่งกั้นระหว่างความหวังและความสมหวัง ระหว่างโลกปัจจุบันและโลกอดีตและระหว่างโลกของความเป็นและโลกของความตายเพื่อตามหาของโบราณล้ำค่าที่นอนนิ่งอยู่ใต้ผืนน้ำ ในโลกยุคดิจิทัลที่ผู้คนนั้นสามารถสร้างหนี้สินและก็สร้างผลกำไรได้จากเงินในอนาคตนะครับ อาชีพนักประดาน้ำในการลงไปงมหาสมบัติมีค่าที่นอนนิ่งอยู่ใต้ผืนน้ำเป็นสมบัติจากอดีตนะครับ อาจจะฟังดูเป็นเพียงแค่นวนิยายโกหกหรือว่าเรื่องตลกสำหรับใครบางคน แต่สำหรับนักประดาน้ำรุ่นเก่าอย่างน้าช้าง สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะครับที่น้าช้างใช้ชีวิตร่อนเร่พเนจรในการตามหาสมบัติล้ำค่าใต้ผืนน้ำตั้งแต่กรุงเทพมหานครในลำน้ำเจ้าพระยาเรื่อยไปจนถึงแถบจังหวัดราชบุรีและก็นครปฐมในลำน้ำท่าจีน น้าช้างลงไปดำนี้มันแบบ มันแบบมันเสี่ยงไหมจริงๆแล้วเนี่ย
มันก็เสี่ยงอ่ะห้าสิบห้าสิบอ่ะ
เหมือนเราเอาชีวิตไปแขวนกับสายลมเส้นหนึ่งครับเราไม่รู้ว่ามันจะขาดเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ห้ามถอดหัวครับหัวหัวที่เราครอบหัวปูคือความกลัวของเราอะถ้าถอดหัวคือตายเลยวันนั้น
ตอนเราโดดลงน้ำไปครึ่งตัวมันก็ตายไปแล้วครึ่งตัว แล้วเราขึ้นมาก็รอดขึ้นมาได้ก็รอด แต่จะได้ของหรือไม่ได้ของก็อีกเที่ยวนึงมันโชคมันลาภต่างหาก
ชีวิตที่ขึ้นอยู่กับโชคชะตา และอาชีพที่ผืนน้ำนั้นไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัวถ้าหากว่าทำพลาดพลั้งลงไปจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าหากว่าเป้าหมายในการดำดิ่งลงสู่ใต้ผืนน้ำคือการตามล่าหาสมบัติที่มีค่ามีราคาที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนน้ำ การเดินทางครั้งนี้จะต้องใช้อะไรเข้าแลกบ้าง สำหรับน้าช้างในฐานะของนักประดาน้ำรุ่นเก่าถ้าหากสมบัติล้ำค่าใต้ผืนน้ำนั้นคือเป้าหมายสูงสุดในการตามหาในฐานะของนักประดาน้ำคนหนึ่ง อะไรเล่าคือสิ่งที่น้าช้างกำลังตามหาและเป็นสมบัติล้ำค่าที่แท้จริงในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง ร่วมดำดิ่งลงสู่ใต้ผืนน้ำพร้อมๆกับพวกเขาได้ในคนค้นคนค่ำคืนนี้ครับ